สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนทนะครับอ่ะก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาแต่งตัวปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด กันนะครับผมโดยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะไปในส่วนของของแต่งปืนเนี่ยเราไปดูประสิทธิภาพตัวปืนเดิมๆของ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด กันก่อนดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับมาดูในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่าเนาะถ้าหากใครยังไม่รู้คือ damage เนี่ยมันอยู่แค่ยี่สิบสี่นะฮะนั่นเท่ากับว่าท่านผู้ชมต้องใช้ห้านัดในการสังหารศัตรูนะครับผมไม่เหมือนปืนอื่นที่จะต้องใช้สี่นัดนะครับอย่างต่ำเนี่ยขนาด เอ็ม โฟร์ ก็สี่นัดนะครับถ้ายิงอกเนาะแต่ว่าตัวปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับตัวปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยต้องใช้ห้านัดยังไงก็ต้องใช้ห้านัดในการสังหารศัตรูนะครับถ้ายิงบริเวณส่วนอกตรงตัวอะไรแบบนี้นะฮะอกยี่สิบสี่นะครับที่เหลือเป็นยี่สิบสองหมดเลยแล้วก็บริเวณหัวนะครับเป็นยี่สิบแปดนะครับผมก็สมมติว่าท่านผู้ชมใช้ใช่ไหมก็ต้องแบบยังไงก็ต้องมียิงหัวสักนัดหนึ่งนะครับผมศัตรูถึงจะตายภายในสี่นัดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ท้าทายระดับหนึ่งเลยนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งกับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกันดีกว่านะครับในห้าเมตรเนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลอยู่แล้วเนาะผมขอสิบเมตรเลยแล้วกันนะครับโอเคนะฮะยิงแบบควบคุมนะครับผม ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าในระยะสิบเมตรเนี่ยยิงแบบควบคุมเนี่ยความแม่นยำค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะมันกระจุกกันเป็นจุดๆเดียวเลยเนาะแล้วก็ในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งนะครับก็ควบคุมได้ง่ายมากถ้าควบคุมนะฮะเรียกได้ว่า easy แน่นอนนะครับผมต่อไประยะยี่สิบเมตรนะครับ คุมปืนเหมือนเดิมนะครับผม คราวนี้ในระยะยี่สิบเมตรนะฮะก็จะเห็นได้ว่ายังกระจุกกันสวยงามมากนะครับเพียงแค่ว่าเพียงแค่ว่าคราวนี้เนี่ยถึงมันกระจุกกันก็จริงแต่ว่าระยะมันจะเริ่มห่างแล้วนะครับเป็นบนกับล่างนะครับผมเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับถึงมันกระจุกเนี่ยแต่ว่าเป้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่ดีนะครับค่อนข้างจะเป็นวงกลมในระดับหนึ่งเลยนะครับผมทำให้เวลาเรายิงบางครั้งเนี่ยกระสุนอาจจะฉลับออกไปไม่โดนตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น mark ไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแก้เรื่องนี้กันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือจำนวนกระสุนที่สามสิบนัดเนี่ยเพียงพอไหมผมบอกตรงว่า ถ้าใช้จริงๆก็เพียงพอแหละนะครับผมไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับยิ่งถ้าสมมติใครใช้ใน บี อาร์ เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเติมเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีในส่วนของ skill นะครับที่จะเพิ่มจำนวนกระสุนแล้วก็ reload ไวมาได้นะครับผมซึ่งไอ้ skill เอ้ยผมเรียก skill ไม่รู้ถูกหรือเปล่าผมขอเรียกมันอ่าเป็น perk ละกันนะครับผมซึ่งไอ้ perk นั้นเนี่ยผมแนะนำว่าต้องติดตั้งมากๆเลยนะครับถ้าใครจะเล่น เอ อาร์ ในส่วนของ Battle Royale นะครับผมโอเคนะคะตอนนี้เราก็รู้ในส่วนของ damage นะครับผมแล้วก็ในส่วนของแรงดีดแนวตั้งนะครับแรงดีดแนวนอนแล้วก็ความแม่นยำไปแล้วเนาะก็ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของของแต่งปืนนะฮะที่เราจะมาช่วยแต่งปืนให้จากประสิทธิภาพตัวปืนเดิมๆเนี่ยมันดีขึ้นมาได้นะครับผม จะมีอะไรบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โดยรูปแบบนี้ที่ผมจะมาแต่งเป็นรูปแบบที่สามารถใช้ใน บี อาร์ ได้ด้วยนะครับผม ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับผมลำกล้องปืนนะฮะ ลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น วาย เค เอ็ม Instagram Suppressor นะฮะเพื่อ หนึ่ง เก็บเสียง สอง เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะฮะ ซึ่งในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับ เราต้องการเพื่อที่จะทำให้ในระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยสามารถยิงศัตรูด้วยการกระจุกกระสุนมากกว่าเดิมนะครับผมทำให้โอกาสฆ่าศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างมีเยอะกว่านะครับผม กระสุนมันจะได้ไม่กระเด้งออกจากเป้ามากเท่าไหร่นะครับ จะได้กระจุกกันเป็นวงกลมมากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่เก็บเสียงถามว่าติดตั้งมาทำไมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยถึง damage มันจะเขียน ยี่สิบห้า แต่จริงมัน ยี่สิบสี่ นะครับ นั่นเท่ากับว่าเราต้องใช้กระสุน ห้า นัดในการสังหารศัตรูเนาะ โชคดีที่มันมีอัตราการลั่นกระสุนเนี่ยถึง เจ็ดสิบเจ็ด นะ ก็เรียกได้ว่าใช้ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเราจะใช้อัตราการลั่นกระสุนนี่แหละนะครับผมในการสังหารศัตรูเนาะ ซึ่งในการยิงนะครับผมถ้าสมมติเราติดที่เก็บเสียงไปเนี่ยมันจะเป็นการสร้างภาระให้ศัตรูด้วยการทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรานะครับผมถ้าสมมติศัตรูอยู่ไกลในระดับหนึ่งเนาะ และสองนะครับมันจะช่วยปกปิดตำแหน่งเราได้จาก minimap ของศัตรูนะครับเวลาฆ่านะ อันนี้ไม่รวม ยู เอ วี นะครับ อันนี้คือไม่รวม ยู เอ วี นะ เป็นแบบปกตินะครับผม มันจะช่วยเก็บในเรื่องนี้ได้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับผม โดยข้อเสียนะฮะจะมีแค่เลเวลาเล็งยิงเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าส่งผลไหม ส่งผลนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มากอะไรมาก และที่สำคัญคือเรามีของแต่งที่จะช่วยกลบในเรื่องนี้ได้ด้วยเนาะ โอเคนะครับผม ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับผมใต้ลำกล้องผมแนะนำอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าคุมปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ แบบมันเด้งแบบคุมไม่ไหวเลยนะฮะ ติดตั้ง Strike Force Grip ไปจะโอเคนะครับ หรืออย่างที่สองนะครับ ถ้าสมมติว่าผู้ชมคุมปืนได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการคุมปืนนะครับ ติดตั้ง Tactical Force Grip ไปจะคุ้มค่ากว่ามากๆเลยนะครับ ซึ่งผมแนะนำเป็น Tactical Force Grip นะครับ เพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผม โดยข้อเสียนะฮะจะมีแค่ความเร็วที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งความเร็วที่ขนาดเล็งที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะไม่ค่อยส่งผลกับรูปแบบ gameplay เราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความเร็วที่ขนาดเล็งเนี่ยที่ลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ส่งผลกับรูปแบบ gameplay เราเท่าไหร่เช่นเดียวกันนะครับผม เพราะฉะนั้นติดตั้งได้เลยนะครับในส่วนของใต้ลำกล้องปืน Tactical Force Grip A นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะฮะ ใครที่ต้องการคุมปืนด้วยค่าคุมปืนด้วย Strike Force Grip ไปนะครับผม โอเคนะ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะครับผม ผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับ เป็น โอ ดี เอฟ ซี Laser Tactical นะครับ เพื่อที่หนึ่งเราเร็วเวลาเล็งยิงนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีจังหวะซูมยิงได้เร็วกว่าศัตรูนะฮะ นั่นเท่ากับว่าเราสามารถสังหารศัตรูได้ก่อนนั่นเอง เพราะว่าเราต้องใช้ ห้า นัดในการสังหารศัตรูเลยนะฮะ เราต้องพยายามรีดกระสุนออกให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม แล้วก็สองคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงใหม่ด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นค่าที่เราต้องการเลยนะครับ ทำให้กระสุนเนี่ยมันกระจุกกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะฮะ โดยข้อเสียคือเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผม ซึ่งให้เห็นไปเลยนะครับ พอจังหวะเราเล็งยิงเนี่ย ก็คือจังหวะเราจะหวังสังหารศัตรูอยู่แล้วเนาะ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับผมคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของ grip หลังนะครับเป็น granulated grip tape นะครับที่เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับทำให้กระสุนเนี่ยมันกระจุกกันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับโดยข้อเสียคือความเร็วที่ขณะเล็งลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะครับติดตั้งได้เลยนะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก grip หลังนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครอยากจะติดกล้องเล็งก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมในส่วนของของแต่งชิ้นที่ห้านะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ติดตั้งกล้องเล็งนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของพันท้ายเลยนะครับผมโดยพันท้ายนะครับผมแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันอย่างแรกคือใครเล่น บี อาร์ นะครับติดตั้ง อาร์ ที ซี Steady Stock ไปนะครับแต่ถ้าสมมติใครเล่น เอ็ม พี นะครับติด โอ ดับเบิลยู ซี Skeleton Stock ไปนะครับผม เพราะมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะฮะเพิ่มความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งไม่พอแล้วก็ยังบวกในเรื่องของลดระยะเวลาเล็งยิงอีกด้วยนะครับทำให้ความคล่องตัวเนี่ยสูงขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยข้อเสียนะฮะคือแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเพิ่มมาอย่างละ หนึ่งจุดแปด ซึ่งไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับรับได้นะแล้วก็ตัวกระตุกบวก หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็อาจจะส่งผลนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเราเน้นในเรื่องของจังหวะในการเปิดก่อนศัตรูอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะให้โดนศัตรูสวนเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวกระตุกเนี่ยโอกาสจะน้อยมากนะฮะแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าด้วยความที่เราเนี่ยเอาของแต่งทุกอย่างเสริมในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วนะฮะการที่มันลดไปนิดนึงเนี่ยเพื่อแลกกับในเรื่องของความเร็วที่ขณะเล็งแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงผมบอกตรงว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับติดตั้งเลยเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็คือของแต่งทั้งห้าชิ้นนั่นเองนะครับโดยสรุปได้ดังนี้นะฮะข้อดีนะครับคือเก็บเสียงแล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับจากกระจุกเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่มันกว้างขึ้นมันจะลดลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็ซูมไวขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ความเร็วที่ขณะเล็งจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อเสียคือเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับความเร็วที่ลดลงไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวตุกเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้อเสียอีกสองอย่างก็คือแรงดีดแนวตั้งกับแนวนอนนะครับเพิ่มขึ้นมาอย่างละ หนึ่งจุดแปด นะครับผมซึ่งไม่ได้เยอะมากเลยเนาะโอเคนะฮะต่อไปเราไปดูในส่วนของการสาธิตปืนกันดีกว่านะครับว่าพอแต่งอุปกรณ์ครบห้าชิ้นแบบนี้แล้วเนี่ยตัวปืนจะเปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลยโอเคนะครับเรามาทดสอบในระยะสิบเมตรกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะยิงแบบควบคุมเหมือนเดิมนะครับ ในเรื่องของคุมตัวปืนนะฮะมันก็จะคุมยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของความแม่นยำเห็นไหมฮะกระสุนกระจุกกว่าเดิมจากแต่เดิมเยอะมากนะครับต่อไปในระยะยี่สิบเมตรนะฮะอันนี้ในระยะยี่สิบเมตรเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยเพราะว่าในเรื่องของการควบคุมปืนนะครับเราจะอาติดลบมานิดนึงนะครับผมทำให้การคุมปืนเนี่ยอาจจะมีกระสุนที่เด้งดีดไปบ้างนะครับผมดูนะ นี่นะครับเห็นไหมครับมันจะมีเด้งดีดไปบ้างนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการรวมกลุ่มของกระสุนนะครับมันจะรวมกลุ่มกันค่อนข้างดีนะครับผมนี่นะฮะในเรื่องของชุดกระสุนที่มันแบบไม่เขไม่เบี้ยวเนี่ยมันจะดีงามมากๆเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นชุดที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับเช่น นี่นะฮะแค่นี้ศัตรูก็ตายแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องยิงกราดหมดแม็กจนกระสุนมันเบี้ยวนะครับผมโอเคนะครับคือกระสุนเนี่ยมันจะเบี้ยวถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงกราดหมดแม็กแบบนี้นะฮะนี่นะครับเห็นไหมกระสุนมันจะเบี้ยวช่วงนัดท้ายๆนะครับเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนะ นี่นะฮะมันจะเบี้ยวเฉพาะตอนนัดท้ายๆนะครับซึ่งเวลาใช้จริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องใช้ถึงนัดท้ายๆในการสังหารศัตรูนะครับเวลาใช้จริงก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมให้สิบนัดเลยนะฮะจริงๆเร็วกว่าสิบนัดด้วยนะครับผมนี่นะฮะ เรียบร้อยแน่นอนนะครับผมโอเคนะโดยผมต้องเคลียร์ก่อนว่าในรูปแบบ บี อาร์ เนี่ยถ้าสมมติว่าผู้ชมแต่งแบบนี้ไปเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เป็นสายบุกนะครับผมมันจะไม่ค่อยได้เป็นสายแคมป์เท่าไหร่ถ้าสมมติว่าผู้ชมจะเล่นแคมป์เนี่ยมันจะต้องไปติดตั้งอ่าในส่วนของลำกล้องปืนอีกอันนึงที่เป็นในเรื่องของเพิ่มระยะ damage นะครับผมเพราะว่าตัวปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด รูปแบบนี้เนี่ยมันจะใช้ไว้เจอกับศัตรูในระยะนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมเพื่อยิงรีดเกราะของศัตรูออกมาให้ไวที่สุดนะครับผมแล้วก็ค่อยไปซ้ำศัตรูต่อนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นรูปแบบการเล่นที่ผมอธิบายให้ฟังเนาะว่าใน บี อาร์ เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเคนะแต่ถ้าสมมติเป็นใน เอ็ม พี ก็ต้องใช้ความคล่องตัวเราให้เป็นประโยชน์ในการเดินเกมเข้าหาศัตรูนะครับผมหรือถ้าสมมติแคมป์เนี่ยเราก็ต้องพยายามอาหาจังหวะแบบนี้นะครับเจอศัตรูปั๊บก็รีบรีดเลือดศัตรูออกมาให้ได้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมเพราะตัวปืนมันเนี่ยอาจจะมีข้อเสียเปรียบเรื่อง damage นิดนึงนะครับผมโอเคนะก็ต่อไปนะครับไปดูในส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยโอเคครับผมก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คศัตรูนะครับพยายามรีดศัตรูให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเห็นนะพักจังหวะ reload หน่อยนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่ในเรื่องของ magazine มานะครับอันนี้จะเป็นข้อเสียเปรียบของสายนี้นะครับผมคือต้องพยายามเช็คกระสุนตัวเองด้วยนะครับอาจจะบวกไม่มันมากเท่าไหร่เพราะว่าในเรื่องของความเร็วในการ reload แล้วก็ความจุกระสุนเนี่ยเราไม่ได้เพิ่มในเรื่องนี้มาเนาะแต่ว่าในเรื่องของการรีดศัตรูด้วยความเร็วเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าทำได้ดีเลยนะครับและที่สำคัญคือคุมปืนค่อนข้างจะ อายากนิดนึงเรียกว่านิดเดียวจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำจะดีงามมากๆนะครับทำให้การยิงในระยะสิบกว่าเมตรเนี่ย ง่ายขึ้นเยอะนะครับผมนี่นะ อู้ยศัตรู นี่นะครับ โอ้ โอเคครับผม เดี๋ยวนะครับเปิด ยู เอ วี เพื่อหาตำแหน่งศัตรูนะครับ โอเคครับผม จะสังเกตเห็นได้ว่าการซูมเนี่ยไวขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นผลเลยนะครับคือซูมปั๊บมันก็เริ่มเข้า scope ในเกือบจะทันทีเลยนะครับที่ต้องใช้คำว่าเกือบในทันทีเพราะว่า มันไม่สามารถเร็วเท่าตระกูล เอส เอ็ม จี ได้นะครับผม มันก็เลยเป็นประมาณอย่างนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเร็วในตระกูล เอ อาร์ ด้วยกันนะครับผมโอเคนะ โอ้ยซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถเร็วได้กว่านี้นะครับแต่เรื่องของการควบคุมปืนเนี่ยมันจะเสียเปรียบไปเนาะซึ่งอันนี้ผมพยายาม balance ให้มันกลางๆที่สุดแล้วนะครับผม โดยที่เราได้ข้อดีในเรื่องของความ อา เขาเรียกว่าเก็บเสียงมานะฮะซึ่งเก็บเสียงเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า minimap ของศัตรูเนี่ยจะไม่เห็นตำแหน่งเราเมื่อเราสังหารศัตรูนั่นเองอ่าถ้าศัตรูไม่มี ยู เอ วี นะครับผมหรือถ้าสมมติท่านผู้ชมติด perk ที่ป้องกัน การมองเห็นของ ยู เอ วี มาเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับคือเหมือนเราแบบอันตรธานหายไปจากเกมเลยนะครับผมถ้าสมมติศัตรูเนี่ยไม่ได้จับตำแหน่งเราได้ด้วยการแบบเห็นเองหรืออะไรแบบนี้นะฮะถ้าสมมติจับจาก minimap เนี่ยตัวเราเหมือนอันตรธานโอ้โหกำลังพูดอันตรธาน กำลังพูดอันตรธานอยู่เลย สวยเอาอย่างนี้แล้วกัน ตายแล้วกัน <laughs> <laughs> ถ้าจะตายด้วยฝีมือบอทขอตายด้วยฝีมือตัวเองดีกว่า โอเคครับผมจบครึ่งแรกไปที่เรียบร้อยเนาะ โอเคครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลูดนะครับลูดลูดศัตรูออกมาให้ไวที่สุดอย่างที่ผมบอกนะครับ โอเคครับผม แมวอุ้ย ไม่เป็นไรครับพัก reload ก่อน โอเคครับผมเพื่อนเข้าไปบุกด้วยการปาเทอร์ไมต์ก่อนนะครับค่อนข้างจะดีนะครับจะเห็นได้ว่าในการจบศัตรูหนึ่งคนเนี่ยเราจะทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะถึงใช้กระสุนห้านัดก็ตามนะครับผมหรือถ้าสมมติฟุกโดนหัวสักนัดนึงเนี่ยก็สี่นัดนะครับ โอเคครับผม โอเค อืมอืม เพราะว่าอัตราการลั่นกระสุนเราเนี่ยสูงถึงเจ็ดสิบเจ็ดนะครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสสังหารศัตรูด้วยการลูดเนี่ยไวมากนะครับโอ้โหแต่ไวยังไงกระสุนหมดก็ฆ่าไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ได้นะครับอืมเอ้าไม่ทันซะแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับโอ้โหถ้าเพื่อนจะบุกกันขนาดนี้มิน่าล่ะศัตรูถึงเกิดหลังผมตลอดเลย ผมก็มาดักฐานเกิดศัตรูแล้วละกัน โอเคครับผม นี่นะฮะจะสังเกตเห็นได้ว่า จบศัตรูหนึ่งคนเนี่ยไวมากนะครับผมถึงจะเป็นในระยะสิบกว่าเมตรก็ตามนะครับ โอเคครับผม นี่นะถ้ายิงหัวสักนัดเนี่ยจบศัตรูไวกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมอุ้ย โอเคครับผมอันนี้ไม่ได้ยิงหัวนะก็ยังจบศัตรูไวนะฮะท่านผู้ชมเห็นได้เลย นี่นะฮะปืดปืดตะกี้ลุมยิงกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผม โอเคครับ อุ้ย โอ้ชิดโอ้ ถ้าจะมาซ้อนกันขนาดนี้ ฮือร้องไห้แล้ว <laughs> อืมโอเคครับ อืมเนี่ยฮะเห็นไหม ลูดลูดศัตรูไวๆนะครับลูดลูดแบบปรื๊ดเลยนะครับผม อืมไวยังไงก็แพ้เพื่อนร่วมทีมนะ <laughs> ลุมยิงก็ประมาณแบบนี้แหละนะครับผม โอเคครับ แปดนัดอ่าโอเคครับผมจบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของ gameplay เนี่ยก็เป็นในส่วนของการสรุปนะฮะก็จะเห็นได้ว่า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด รูปแบบนี้นะครับมันจะค่อนข้างดีเพราะว่ามีที่เก็บเสียงนะฮะทำให้การบุกของเราเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะและที่สำคัญคือถ้าสมมติว่าเราสังหารศัตรูตำแหน่งเราจะไม่ถูกเปิดเผยนะครับใน minimap นะครับผมเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยเนาะแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำจะถูก boost ขึ้นมานะครับผมและสมมติใครคุมปืนได้แล้วเนี่ยความแม่นยำที่มัน boost ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยจะทำให้ท่านผู้ชมนะครับได้เปรียบขึ้นมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าถ้าสมมติใครเล่นใน บี อาร์ นะครับในเรื่องของพันท้ายอย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะครับผมแล้วก็กล้องเล็งถ้าสมมติใครจะติดเนี่ยก็ติดแทนพันท้ายนะครับผมโอเคนะ ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงละ Adios ไหมครับบุยนะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。線路越えまだ見えぬようにと目を伏せた。